ถ้าเราเจริญสติฝึกสติไว้อยู่กับส่วนหยาบ อย่างเช่นให้เราพยายามรักษาศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดพยายามใส่บาตรมันไม่ทำชั่วทำดีให้ถึงพร้อมทำใจให้แจ่มใสไม่ทำชั่วทั้งปวงนะ แล้วฝึกอย่างเงี้ย จะอยู่วัดไหนก็ช่างวิธีการไหนก็ช่างแล้วเราไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำความดีให้ถึงพร้อมก็คือเราดำเนินชีวิตตามสไตล์ของเราแต่อยู่ในศีลหรืออยู่ใน แนววิธีการที่ครูบาอาจารย์หรือตามสำนักต่างๆที่กำหนดเอาไว้ มันถูกจริตเราเราเลือกแล้วเนี่ยเราจะปฏิบัติแนวนั้นแล้วก็ปฏิบัติที่กายกับใจแต่เป็นเป็นแนวที่ เราพอใจที่จะทำอย่างนั้น แล้วฝึกให้อยู่ในธรรมและก็อยู่ในวินัย ทำวินัยเป็นศาสดาพวกเธอเราฝึกอย่างเงี้ยเราฝึกที่ภายนอกก่อน ถึงเราจะไม่เห็นส่วนในเราก็เห็นส่วนนอก ถ้าฝึกภายนอกมันก็ได้ภายนอกก็คือฝึกที่กายเรา เหมือนกับเราฝึกเรียนหนังสือตั้งแต่อนุบาลนะเรียนกอไก่ขอไข่จนกระทั่งจบมหาวิทยาลัยมีตรีโทเอกเนี่ยเราก็รู้ชัดรู้ละเอียดก็ภายภายนอก มันมีผลเหมือนกันนะ อันนี้ถ้าเราจะเรียนให้ได้ไปได้ขนาดไหนสูงๆเราศึกษาภายนอกมันก็ได้ภายนอก ศึกษาเรื่องความสงบ เราก็ได้ความสงบที่ละเอียดเข้าไปเป็นชั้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 นเราศึกษาวิปัสสนาวิปัสสนาก็ละเอียดเป็นชั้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 นไป ถ้าเราศึกษาศึกษา ศึกษาที่กายนอกเนี่ยเราก็รู้เรื่องกายนอกถ้าพวกหมอศึกษาร่างกายเนี่ยหมอหมอ คนไข้เนี่ยหรือว่าศพเนี่ย มันเป็นรูปที่อยู่ภายนอกก็เรียกว่าจัดอยู่ในประเภทอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์ แต่ถ้าเราศึกษาตัวเราเองเนี่ย หมอที่อยู่ภายนอกศึกษาคนไข้หรือศึกษา ผู้ป่วยหรือศึกษาศพที่อยู่ภายนอกเนี่ย มันเป็นวิชาแขนงของหมอ อันนั้นอย่างหนึ่งนะเราศึกษาคนอื่น ก็เอาเรื่องเข้าทางรูปรูปเจริญเอารูปเข้าทางเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์ไอ้พวกนั้นเจริญ อายตนะภายนอกเจริญไปเราก็รู้วิชาของเรื่องคนไข้หรือคนตายหรืออวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายมีทั้งผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าอะไรเงี้ย เราก็รู้เรื่องภายภายนอกทั้งนั้น แต่เรารู้สึกศึกษาที่ตัวเองอ่ะมันก็เหมือนกับหมอศึกษาภายนอกแต่ว่ามันต่างกันเราน้อมสติมาดูที่ตัวเอง เอาสติศึกษา ศึกษา สติเรากำหนด อยู่ที่ผมที่ขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกอาจจะนึกภาพไม่ออกเอาศึกษาศึกษาอย่างเดียวแล้วกันศึกษาที่ความรู้สึกศึกษาที่จมูกที่รูจมูกที่ลมหายใจ <laughs> ศึกษากันนี้ นะ ศึกษาที่กายศึกษาที่ใจของเรา เมื่อเราให้คุณค่าทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วไอ้พวกนี้ของเราก็เจริญสติมันอยู่กับตัวมากเข้า อยู่กับรูปกับนาม ไม่ไปอยู่ที่อายตนะภายนอกเราอยู่อายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไอ้พวกนี้ก็เจริญขึ้น เมื่อสติดีเนี่ยสมาธิมันก็ตั้งมั่นขึ้นสติอยู่ไหนจิตอยู่นั่นเมื่อสมาธิตั้งมั่นจิตก็โดยได้พลังความตั้งมั่นจิตเสวยอุเบกขาจิตเสวยอทุกขมสุขนะครับ เมื่อจิตเสวยตอนแรกจิตเสวยเป็นสติเกิดเสร็จแล้วจนกระทั่งเป็นคณิกะสมาธิจนกระทั่งเป็นอุปจาระเป็นอัปปนาเป็นฌาน จนกระทั่งจิตตั้งมั่นก็ นี่มันเจริญขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเราศึกษาภายในก็ได้ภายใน ศึกษาที่ใจเนี่ย มันก็ได้ทั้งจิตและเจตสิกจิตที่เสวยอารมณ์สุขก็ตามทุกข์ก็ตามหรือเฉยๆก็ตามจนกระทั่งเข้าสู่ระดับ อุปจาระอัปปนาสมาธิตามลำดับจิตเสวยความอุเบกขาเวทนา จนกระทั่งจิตตั้งมั่น และจนกระทั่งจิตหลุดพ้นแล้ว เราก็ศึกษาไปศึกษากันนี้ขันธ์ห้าก็เจริญ คราวนี้มันมีอีกอย่างนึงก็คือวิญญาณ วิญญาณอาหารเนี่ยตะกี้เนี่ย ภาษาอาหารมโนสัญเจตนาอาหารวิญญาณอาหารเนี่ย วิญญาณอาหารนี่ก็เรากำลังศึกษาเนี่ย เราจะจับวิญญาณ การรับรู้ทางทางกายยกมือกำหนดความรู้สึกหรือ ดูลมหายใจในกำหนดความรู้สึกที่ลมกระทบ มันมีการรับรู้ว่าลมกระทบเข้าลมกระทบออกแล้วมันก็มีความรู้สึก แล้วมันก็รับสภาพเมื่อเมื่อกี้ความรู้สึกแล้วมันก็เกิดก็เรียกว่าผัสสะทำให้เกิดเวทนาอยู่ระหว่างผัสสะที่ลมกระทบปลายจมูกมันมีผัสสะ ทำให้เกิดเวทนาก็คือ รู้สึกเย็นเย็น รู้สึกอุ่นๆเวลาลมหายใจเข้าเย็นๆอมลมหายใจออกก็อุ่นๆที่รูจมูก ทำให้เกิดที่เรียกว่าการสัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งมาสัมผัส ร่างกายจมูกเป็นส่วนของร่างกายลมเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เมื่อมันกระทบแล้วเกิด รู้จัก วิญญาณเนี่ยวิญญาณนี่เข้ามารับรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งและกายวิญญาณ กายวิญญาณเข้ามารับรู้เข้า ตอนนี้เราจะตัดเนี่ย เหมือนรูปกระทบตาเนี่ย เมื่อรูปกระทบตาเข้าเนี่ย มันก็รู้ รู้สีรู้ความคมชัดคมไม่ชัดไม่ มันไม่ชัดเจนชัดเจน วิญญาณมันออกมารับรู้ว่าชัดเจนชัดหรือไม่ชัดเนี่ยแล้วการนี้รู้ว่าเป็นรูปวิญญาณตาวิญญาณหูก็รับเสียงตามลำดับ ไอ้ตรงกระทบเนี่ย วิญญาณมันจะออกมารับรู้แต่เราจะต้องตัดตัวนี้ถ้าเราไม่ตัดมัน นะถ้าเรามีเราเจริญสติอยู่ที่ดีๆดีๆอยู่กับที่ตาของเราดีๆมันก็จะเกิดสมาธิ หรือเจริญสติอยู่ดีที่ลมหายใจเนี่ย มันก็จะเกิดสมาธิ ตัวนี้เราเกิดเกิดเกิดสมาธิแล้วมันก็จะเป็นการเขาเรียกเข้าไปรวมไปรวมอยู่ที่ใจไปรายงานที่ใจก็กลายเป็น นะถ้าเกิดเจริญสติในฝ่ายดีก็เป็นสุขเวทนา ทำให้เกิดเวทนาทำให้เกิดความจำได้ไม่รู้เป็นสัญญาเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นการปรุงแต่งแบบแบบนี้ นะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นทุกขเวทนามันก็ไปสั่งสมอยู่ที่ใจเป็นอุเบกขาเวทนาเมื่อเจริญสติจะเข้าสู่อุเบกขาเวทนามันก็ คล้ายๆเกิดความสั่งสมความเฉยๆมากเข้าจนกระทั่ง นะตั้งมั่น สติมันไปอยู่กับไอ้ไอ้พวกนี้เสีย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องละ ละตัวเนี้ย ไม่ให้มันเข้าไปสู่ภายในก็ดูความรู้สึกที่ลมกระทบเวลาลม กระทบปลายจมูกนะ ระหว่างความเย็นร้อนอ่อนแข็ง นะก็ระหว่างที่เรียกว่า ร่างกายของเรากับความเย็นร้อนอ่อนแข็งซึ่งอยู่ภายนอก กับวิญญาณที่มันรับรู้ วิญญาณที่อาศัยกายของเรากายวิญญาณเนี่ยมันรับรู้เย็นร้อนอ่อนแข็ง ตรงที่ปลายจมูกของเราเนี่ย ในระหว่างที่มันกระทบเนี่ย เพราะรูปก็ไม่เที่ยง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งนั้น ลมหายใจมันเดี๋ยวมันก็เข้าเดี๋ยวมันก็ออก มันเดี๋ยวมันก็เย็นเดี๋ยวมันก็ร้อน ไอ้การวิญญาณที่มันออกมารับเนี่ยมัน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 รับรู้ตอนที่ว่าเย็นร้อนเนี่ยมันตอนนี้เมื่อรู้ร้อนก็รู้ว่าร้อนวิญญาณมันรับรู้ร้อนเมื่อเย็นก็รับรู้ว่าเย็น เมื่อมันเย็นเราเราไม่ได้ไปเราไปไม่ได้ไปรับรู้ร้อนนะเย็นเราก็รับรู้ว่าเย็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันกระทบตรงนี้เราสอดสติเข้าไปแล้วมันมีความรู้สึกเวลากระทบเนี่ย เมื่อมันกระทบเนี่ย เราจับเราเราเกาะความรู้สึกที่กระทบเลย ก็ถึงได้บอกให้ดูความรู้สึกที่ลมกระทบหรือว่าเป่าลมไปที่แขนที่ที่ที่แขนเนี่ย เรารู้ว่าลมหายใจเราก็กระทบแขนเราเนี่ยมันร้อน แต่การกระทบในระหว่างกระทบมันมีความรู้สึกอย่างเป็นธรรมชาติชนิดแล้วเอาสติไปดูตัวนั้นดูด้วยความรู้สึก แต่อาศัยการก็อาศัยกายของเรา กายของเราก็คือแขนของเราแล้วก็มีความรู้สึกที่ลมกระทบเนี่ย ลมกระทบปลายจมูกนะมันมีความรู้สึกเนี่ยเราดูความรู้สึกเนี่ยมันจะเป็นตัวตัดอุปทานขันธ์ห้า แทนที่เราจะไปยึดที่จมูกหรือยึดที่ลม เนี่ยเกาะลมเราเกาะที่ความรู้สึกเราไม่ไปยึดแล้วเวทนา ที่อยู่ภายนอกไม่เอาไม่เอาให้เข้าถึงไปไปถึงจิต นะแต่ถ้าสมมุติว่าปกติคนธรรมดาแล้วเนี่ย เมื่อมันรับเวทนาปุ๊บมันจะเข้าไปเกิดความที่เรียกว่า เมื่อรับการกระทบก็จะไปเกิดเวทนาทันทีสุขทุกข์หรือเฉยๆแต่ถ้าสมมติเป็นนักปฏิบัติแล้วจะปฏิบัติไปทำนองที่ว่ามีสติสัมปชัญญะสติจะทำให้เกิดสมาธิคือความเฉยๆและเมื่อมีสัมปชัญญะมันจะตัดอุปทานตัวนั้นไปเพราะฉะนั้นเราจงเอาความรู้สึกเป็นอารมณ์เป็นทางไปพระนิพพาน ตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้า ทำให้มากๆแล้วเดี๋ยวมันก็ถึงเอง